ผมลงสินค้าที่สั่งซื้อนะครับ อันนี้คือ SdCard นะครับ สำหรับเล่น กับเครื่อง Dreamcast ผ่านตัว จี ดี จี ดี อี มู ตัวนี้นะครับนั้นตัว จี ดี อี มู เนี่ยของผมอยู่ในเครื่องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะใส่และเทสให้ดูนะครับ อันนี้คือตัวเก่าของผมนะ อันนี้ผมเอาออกก่อน ส่วนตัวนี้คือสินค้าที่ที่ขายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่เข้าในเครื่องนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องได้เลยครับ ใช้งานได้นะครับ ก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตัว จี ดี อี มู เนี่ยครับ ที่ผมใช้ก็คือเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่งห้า นะครับ ถ้าเป็น ห้าจุด ห้าศูนย์ มัน ก็อาจจะใช้ได้ครับ แต่ว่าเมนูมันอาจจะชื่อชื่อตัวเกมมันอาจจะเละเทะไปหมด เพราะว่ามัน มันคนละเวอร์ชันกันเดี๋ยวผมลองเข้าเกมให้ดู ตัวเกมมันร้อยกว่าเกมนะครับ ผมไม่ได้ลองทั้งหมดนะครับ คือต้องไปลองเอาเองนะครับ ว่าเข้าได้เล่นได้ไหม โอเคนะครับ เข้าได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้ผมกดปุ่ม reset ที่ตัว จี ดี อี มู นะครับ มันจะเป็นการ reset เพื่อเริ่มใหม่นะครับ ก็คือ เข้าโปรแกรมเลือกเกมใหม่ หรือจะปิดเปิดเครื่องก็ได้ครับ อันนี้ทางคุณมีอยู่แล้ว น่าจะรู้วิธีการใช้งานอยู่แล้วนะ ผมก็คงไม่ต้องสอนอะไรมาก อ่าก็คือแค่ลองเทสให้ดูว่า ตัวเกมเข้าเล่นได้นะครับ
All Capcom, check it out. This is this is the first dream event of the twenty-three. I Event Crew of the Fighting two thousand one. What an incredible cast of warriors has gathered here. Oh man, are you ready for this? This tournament is held under the free ratio to keep rocking. 俺の出番だぜ。 This is gonna be a match to remember. Fight!
ก็โอเคนะครับ ไม่มีปัญหากับตัว SdCard นะครับ งั้นเดี๋ยวต่อไปจะลองตัวไอ้ Hard V นะครับ ไอ้ Hard Disk ของ GameCube ที่เล่นกับบนเครื่อง V นะครับ อันนี้นะครับ ให้ดูนะครับ ผมดึงมาจากเครื่องนะครับ โอเค ตัวนี้เป็น Hard Disk V นะครับ ไอ้ Hard Disk GameCube นะครับ ก็คือลง GameCube ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไว้เสียบเล่นกับเครื่อง V ก็ คือทางคุณมีเครื่องอยู่แล้ว รู้วิธีการเสียบแล้วนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ก็ต่อสายเลยครับ แล้วก็เข้ากับเครื่อง V เครื่อง เครื่อง V ของคุณเนี่ยมันต้องเล่นผ่านระบบ ฮาร์ดดิสก์หรือแฟลชไดรฟ์ได้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ เสียบที่ช่อง ยู เอส บี ด้านหลังเครื่องนะครับ ที่ช่องล่างนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องได้เลยครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสัญญาณก่อน โอเค เวลาเล่นนะครับ ปกติก็จะเล่นเข้า ยู เอส บี Loader นะครับ แต่ถ้าเกิดตัวเครื่องคุณ ยู เอส บี Loader กดเข้าไปเล่นแล้วเล่นเข้าเกมไม่ได้ ก็อาจจะเป็นที่ตัวโปรแกรมตัว ยู เอส บี นะครับ หรือไฟล์พวก C iOS หรือ iOS เนี่ยลงไม่ครบนะครับถึงเล่นไม่ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลอง test จากโปรแกรมนี้ให้ดูนะครับ ตรงนี้จะใช้วิธีใช้เวลาในการอ่านตัวเกมหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวเกมมันเยอะ แล้วมันเป็นเกมคิวครับ คือไม่ได้ค้างนะ สังเกตที่ตัวฮาร์ดดิสก์มันไฟกระพริบอยู่นะครับ เพราะว่ามันกำลังอ่านตัวไฟล์เกมอยู่ ขึ้นมาแล้วครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองเกม เอาเกมที่ผมเล่นเป็นนะ เอาเกมนี้แล้วกัน อันนี้เกี่ยวกับพวกโค้ดโกงนะครับ ก็คือ เกมนี้ไม่มีโค้ดโกง เราก็ continue ไปเลย อย่างเนี้ยเห็นไหมครับว่ามันให้เรา copy เกมลง ยู เอส บี ลง SdCard หรือพวกนี้ซึ่งถ้าเป็นแบบเนี้ย แสดงว่าโปรแกรมตัวเนี้ยเล่นไม่ได้ นะครับเดี๋ยวผมลองดูอีกที มันแสดงว่าเป็นที่ตัวตัวโปรแกรมผมแล้ว งั้นเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนใหม่ครับ เพราะว่าเอ่อโปรแกรม ยู เอส บี ของผมตัวเนี้ยเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่มันเล่นเกมคิวไม่ได้ เมื่อมันเป็นแบบนั้นน่ะ มันจะแจ้งแบบนี้ให้เรา Copy ลง ซึ่ง มันไม่ควรเป็นแบบนั้นงั้นอีกวิธีหนึ่งก็คือเข้าที่ถ้าเกิดของคุณเป็นเหมือนของผมเป็นเวอร์ชันที่เล่นไม่ได้ก็ ให้เข้าที่ Home View นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ที่ Start Game เห็นครับมันจะมีอยู่สามตัวนะครับ ยู เอส บี Loader แล้วก็ ตัวโปรแกรม Nintendo เนี่ยนะครับ ส่วนนี้เช็คจอยอ่ะผมลองเข้าโปรแกรมนี้ดู สังเกตว่าจะค้างไม่ค้างดูที่ฮาร์ดดิสก์นะครับถ้าฮาร์ดดิสก์ไฟกระพริบอยู่แสดงว่าอ่านอยู่ไม่ได้ค้างนะครับแต่ถ้าไฟกับไฟฮาร์ดดิสก์มันไม่กระพริบแสดงว่ามันค้างนะครับแต่อันนี้เกี้มันอ่านอยู่อ่ามันใช้เวลาอยู่ผมบอกอ่ะผมลองเข้าใหม่นะ เนี่ยมันกำลังอ่านอยู่ฮาร์ดดิสก์ เข้าได้ครับเห็นไหมครับ งั้นไอ้โปรแกรม ยู เอส บี Loader ที่อยู่ในเครื่องผมเนี่ยเป็นเวอร์ชันที่มันไม่รองรับ GameCube ก็คือรองรับนะครับแต่มันต้องก๊อปไฟล์ลง SdCard ด้านหน้าเครื่องซึ่ง มันเสียเวลา แต่โปรแกรมตัวนี้ของผมที่เล่นเนี่ยแล้วเล่นได้เนี่ยเพราะว่า มันเป็นโปรแกรมที่รองรับดังนั้นมันไม่จำเป็นต้องไปก๊อปใส่นะครับ ก็สามารถเล่นได้เลย ผมกดออกนะ เดี๋ยวมาลองใหม่ พอเรากดออกมันจะกลับไปหน้า ยู เอส บี Loader ของตัวโปรแกรมเดิมนะครับ ที่อยู่ในเครื่องนะ โอเคงั้นเดี๋ยวผม อ่านฮาร์ดดิสก์อยู่แป๊บนึง ตามนี้ก็คือให้ลองที่โปรแกรมคุณก่อน ถ้าโปรแกรมคุณอ่ะมันไม่รองรับ GameCube นะครับ ยู เอส บี Loader ตัวเนี้ย หรือจะเป็น ซี เอฟ จี อะไรแบบเนี้ยไม่รองรับนะครับ ก็ให้ใช้ที่ Home View นะครับ เหมือนของผมแบบเนี้ยไม่รองรับ เพราะโปรแกรมที่ลงเนี่ย มันไม่รองรับ เพราะผมเอาไว้ test เกม Wii ส่วนใหญ่ ซึ่งไอตัวโปรแกรมนี้มันอยู่ในฮาร์ดดิสก์ผมลงไว้ให้แล้วนะครับ มันก็เลยมีให้ จริงๆมันมีสองโปรแกรมที่เล่นได้ ยู เอส บี Loader ก็คือทางซ้ายมือกับ Nintendo ตรงนี้นะครับ ผมเล่นอีกโปรแกรมหนึ่งให้ดู เพราะบางเกมเนี่ย ยู เอส บี Loader เล่นไม่ได้ เวอร์ชันนี้นะครับ แต่มันน้อยอ่ะที่ที่ลองกดแล้วมันมัน error เข้าไม่ได้ ก็ให้โปรแกรมที่สองตัวนี้จะเล่นได้ ลองดูนะครับ เพราะใช้ได้ทั้งสองโปรแกรมนะครับเพียงแต่โปรแกรมที่สองเนี่ยมันไม่มีรูปโชว์ พอมันไม่มีรูปโชว์มันก็เลยต้องอ่านแต่ชื่อเขาจะเลือก เอช ดี กับ ยู เอส บี เราเสียบที่หลังเครื่อง ยู เอส บี แล้วก็เลือกที่ ยู เอส บี ครับ สังเกตไหมครับว่าฮาร์ดดิสก์อ่านอยู่นะครับ อย่าเข้าใจว่ามันค้างให้ดูที่ตัวไฟฮาร์ดดิสก์เป็นหลักนะครับถ้าไฟมันกระพริบแสดงว่ามันอ่าน ถ้าเกิดเกมมันไม่เยอะผมว่ามันจะอ่านเร็วกว่านี้ครับพวกแฟลชไดรฟ์พวกนี้ถ้าเสียบใช้แฟลชไดรฟ์มันก็จะอ่านขึ้นเร็วเพราะว่าจำนวนเกมที่มันลงมันน้อย ของมันเป็นฮาร์ดดิสก์มันก็เลยใช้เวลาอ่านหน่อยอ่ะอันนี้ก็คือ ตัวเกมเลยครับเห็นไหมครับ ก็คือสามารถกดเข้าเล่นผ่านทางนี้ก็ได้นะครับ งั้นเดี๋ยวผมลองลองให้ดูแล้วกันนะครับว่าสามารถกดผ่านทางนี้ได้เหมือนกัน Super Mario Bros. อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเลือกผิดแล้วมั้ง น่าจะเป็นเกี่ยวระบบภาพ โอเค โอเคนะครับตัวฮาร์ดดิสก์ ลงเกมคิวเนี่ยไม่มีปัญหานะครับใช้งานได้ test ให้ดูแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะส่งให้ครับ